ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาค ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสาวกสงฆ์ วันนี้ เรา เรียนธรรมะจาก พระสุตตันตปิฎก อันนี้ก็อยู่ในสุตตันตปิฎกในสังยุตตนิกาย มีพระสูตรอีกสูตรหนึ่ง ก็เห็นว่าแบบ สำคัญสำหรับเรา เพราะว่าชีวิตประจำวันแต่ละวัน เวลาทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะการทำบุญ ก็ตาม หรือการให้ทานก็ตาม การใส่บาตรก็ตาม เราต้องเรียนรู้ว่าวิธีเราควรจะวางจิตยังไง คิดยังไง ทำตัวยังไง ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ ก็เห็นว่าอาจการกระทำของเรา ผลกระทำของเรา ไม่ได้ออกมาแบบที่เราต้องการ นี่เรียกว่าทุติยอปุตตกสูตร ว่าด้วย ทรัพย์สมบัติ ของเศรษฐี ผู้ที่ไม่มีบุตรไม่มีลูก ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็ถวายอภิวาทแล้วประทับที่นั่ง สมควร พระผู้มีพระภาคก็ได้ถามว่า ได้ถามพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า มหาบพิตร พระองค์เสด็จมาจากไหน ที่วันนี้ พระองค์เสด็จไปไหนมา พระเจ้าปเสนทิโกศลก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมืองนี้ มีเศรษฐีผู้หนึ่ง ผู้เป็นมหาเศรษฐี ในกรุงสาวัตถี แต่ว่าเขาก็อยู่ๆก็ตายไปแล้ว เขาไม่มีบุตรไม่มีลูกหลาน ก็เลยก็ทรัพย์สมบัติของเขา อยู่ในตกอยู่ใน อำนาจของ พระราชวัง ก็เลยก็เมื่อกี้ ข้าพเจ้าก็เข้าเฝ้า ข้าพเจ้าก็ไป จัดการเรื่องนี้ บอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มัน แปลกมากนะเศรษฐีผู้นั้น มีทรัพย์สมบัติเยอะ ข้าปนะ ทอง ก็มีประมาณ10 ล้านกว่า แล้วก็เงินยังไม่นับ ทรัพย์สมบัติ อื่นๆก็ยังไม่นับ เรื่องแปลกมากที่สุดก็คือไม่ว่าจะเขาเป็นพวกเศรษฐี มีเงินทองเยอะทรัพย์สมบัติเยอะ ผู้นั้นนะ ที่เสียชีวิตแล้ว เขาก็ได้ใช้ผ้า นุ่งห่มเช่นนี้ก็คือแบบนุ่งห่มผ้า เนื้อหยาบที่ตัดเป็น3 ชิ้นแล้วก็เย็บกันเอง เป็นผ้า แบบถูกๆแล้วก็ไม่นุ่ม ไม่แพง ไม่ว่าจะเขาเป็นเศรษฐีก็จิตใจของเขาไม่ยอม ซื้อเสื้อผ้าแพงๆ แล้วก็ผู้นี้ก็ได้บริโภคอาหารก็ เป็นอาหารถูกๆไม่อร่อย ก็บริโภคอาหารเป็น ปลายก้าว แล้วก็เอามาผสมกับแบบน้ำผักดองหรือ เป็นน้ำพริกแบบ ถูกๆเอามาผสมกับน้ำ เขาก็ใช้อาหารแบบนี้นะเขาก็ กินอาหารแบบนี้ พวกระดับเศรษฐี แล้วผู้นี้ก็ได้ใช้ยานพาหนะ รถเช่นนี้ก็คือใช้รถเก่าๆ ที่ร่ม อยู่บนรถก็แบบ เก่าแก่มาก เวลาฝนก็ โดนน้ำโดนฝนเวลา โดนแดดก็โดนแดด จิตใจของเขาไม่ยอม ซื้ออาหารอร่อยๆไม่ยอมเสวยอาหารอร่อยๆไม่ยอมใช้เสื้อผ้าแพงๆไม่ยอมใช้ รถแพงๆสุขสบาย พระผู้มีพระภาคตรัสว่ามหาบพิตรอ๋อข้อนี้เป็นอย่างนั้น เรื่องนี้ก็เคยมีมาแล้ว เศรษฐีผู้นี้ สมัยก่อน เขาก็เกิดมาเป็นเศรษฐีเหมือนกัน ใน กรุงนี้ในเมืองนี้ วันหนึ่ง เขาก็ไปจัตุลา ออกเดินมาจากบ้าน เวลาเดินมาถึงหน้าประตูเขาเห็นว่าพระรูปหนึ่งเป็นสมณะอีกรูปหนึ่ง มารับบาตรมาบิณฑบาต หลังจากเห็นหน้าตา กิริยามารยาทของท่าน ก็เขาก็จิตใจของเขาเหลื่อมใส เขาก็เรียกเด็กๆลูกหลานที่บ้านเราบอกว่า นี่มีสมณะมารับบาตร จัดเตรียมอาหารนะแล้วก็ถวายกับท่าน ก็เลยก็เขาก็ ออกเดินทางไป ลูกหลานที่บ้านก็จัดเตรียมอาหารเป็นแบบยิ่งใหญ่อาหารผักผลไม้เป็นอร่อยอร่อยแล้วก็ตักบาตรเป็นเต็มบาตรเลย แล้วก็ท่านก็ให้อวยพร หลังจากนั้นก็ท่านก็เดินทางกลับไป เวลาท่านเดินทางกลับไป ที่เศรษฐีผู้นั้นก็เสร็จภารกิจแล้วก็เดินทางกลับมาถึงบ้านระหว่างเดินทางพอดีเจอกัน เศรษฐีผู้นั้นถามกับท่านว่าท่าน ได้รับอาหารไหมที่บ้านท่านบอกว่าได้แล้ว บอกว่าขออนุโมทนาบุญด้วย ก็เลยก็เศรษฐีผู้นั้นก็อยากรู้ว่า ตกลง ลูกหลาน ถวายอาหารเช่นไร ก็เลยก็ เขาก็มาใกล้ๆท่านแล้วก็มองดูบาตรของท่าน มองดูเสร็จปุ๊บเขาก็ตกใจ เห็นว่ามีอาหารเต็มไปหมด มีอาหารแบบรสชาติดีผักผลไม้ เขาก็หลังจากเห็นอาหารก็แบบหายใจไม่ออก คิดว่าโอ้ ทำไมต้องถวายอาหารขนาดนั้นนะ สำหรับแค่รูปสมณรูปเดียว ทีนี้มีในบาตรมีอาหารสำหรับ 4-5 คนโอ้เสียดายเนาะเสียดายเนาะ ทำให้ลูกหลานคิดไม่ออกทำให้ลูกหลานไม่ฉลาด มีอาหารที่เหลือ เราสามารถไถ่กับทาสสามารถไถ่กับกรรมกร แล้วก็เขาก็ทำงานได้หลายวันนะเราไม่ต้องเสียตังค์เยอะ เขาก็คิดว่าเสียดายเนาะเสียดายเนาะ เขาก็ไม่ได้เลื่อมใส ที่อาหารถวายมาแล้ว ก็เลยเขาก็เดินทางกลับไป พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เศรษฐีผู้นี้หลังจากตายไป ได้สมบัติสวรรค์7 ครั้ง แล้วก็ เขาก็ได้เกิดมาเป็นเศรษฐี7 ครั้ง แต่ว่ามีปัญหา ปัญหาคืออะไร เวลาเขาเกิดมาตระกูลเศรษฐี เขาก็ได้ทรัพย์สมบัติเยอะ แต่ว่าจิตใจของเขาไม่ยอมเสวยอาหารอร่อยๆ ไม่ยอมซื้อเสื้อผ้า นุ่งห่มผ้า แผงๆไม่ยอมใช้รถแผงๆ นี่คือปัญหาของเขา เพราะอะไร คนให้ทานจิตใจของเขาเลื่อมใสศรัทธา แต่ว่าหลังจากถวายทานจิตใจของเขาไม่เลื่อมใสศรัทธา เขานึกถึงว่าเสียดายหนอเสียดายหนอ เขามีความคิดเสียดาย เพราะฉะนั้นก็ คนให้ทานเขาเลื่อมใสศรัทธา เพราะ วิบากของการกระทำเจตนาของ เลื่อมใสศรัทธาเขาก็ได้เกิดมาเป็นเศรษฐีได้ทรัพย์สมบัติเยอะแต่ว่าหลังจากให้ทานเขามีความคิดเสียดายก็เลยก็วิบากกรรมของความคิดเสียดายก็คือไม่ว่าจะเขาได้ทรัพย์สมบัติเยอะมาแค่ไหนจิตใจของเขาไม่ยอมเสวยอาหารอร่อยอร่อย ไม่ยอมซื้อ นุ่งห่มผ้าแผงๆสวยๆไม่ยอมใช้รถ สวยๆสุขสบาย เห็นไหม ปัจจุบันนี้สังคมก็เราก็เคยเห็นคนแบบนี้มีบางคนพูดระดับเศรษฐีเวลาแต่งตัวโอ้แต่งตัวแบบคนธรรมดา เวลาใส่รองเท้าก็ใส่รองเท้าเป็นธรรมดาเวลาซื้อรถก็ซื้อรถ เป็นธรรมดาเวลากินข้าวก็เขาก็ไปร้านอาหารติดถนนแล้วก็กินแบบ คนยากจน นี่คนแบบนี้คนประเภทนี้ทุกวันนี้ก็เราเห็นได้ที่สังคม นี่เพราะอะไร เวลาการให้ทานพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเราต้องเลื่อมใสศรัทธาสามที่ ก็คือก่อนการให้ทานขณะที่ให้ทานแล้วก็หลังจากถวายทานเสร็จ สามที่เราต้องมีจิตใจเลื่อมใส ศรัทธา เห็นไหมถ้าเราไม่ได้เรียนธรรมะแบบที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เราว่าจะนึกถึงว่าโอเคเราเคยถวายกฐิน ครั้งหลายครั้งเราเคยให้ทานแบบนี้เราเคยสร้างวิหารเราเคยช่วย การทำบุญอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่า วิบากแล้วก็ ผลของการกระทำของเราไม่ได้ออกมาแบบที่เราต้องการถ้าเราไม่ได้เลื่อมใสศรัทธาสามที่แบบที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ อย่างนั้นก็เวลาเราใส่บาตรตอนเช้าหรือถวายสังฆทานแด่พระ เรื่องสำคัญก็คือเราต้องระลึกถึงว่าเราถวายแด่พระสงฆ์ของพระพุทธเจ้าเราต้องระลึกถึง พระสารีบุตรคุณของพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระมหากัสสปะพระอานนท์พระองคุลิมานพระอนุรุทธะ นี่เป็นสิ่งที่เราควรจะระลึกถึงอย่างนี้เช่นนี้ ก่อนถวายขณะที่ถวายหลังจากถวายเราต้องมีเลื่อมใสศรัทธาสามที่ เพราะว่าบางครั้งเวลาเราถวายเห็นว่าพระนิสัยของพระไม่เรียบร้อย ก็เลยก็จิตใจของเราไม่ได้เลื่อมใสศรัทธาจิตใจของเราเปลี่ยนไป แต่ว่าเวลาถวายกับพระเราไม่ได้ถวายกับพระผู้นั้น เราถวายแด่พระสงฆ์ หมายถึงพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระมหากัสสปะเป็นต้น นี่เป็นวิธีเราต้องคิด ถ้าเราสามารถคิดแบบนี้ไม่ว่าจะประพฤติปฏิบัติของพระปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามมันไม่สำคัญเลยเพราะว่าจิตใจของเราระลึกถึงคุณของพระสงฆ์จิตใจของเรา เลื่อมใสแด่ คุณของพระสงฆ์เพราะฉะนั้นก็เราก็ได้บุญเราก็ได้ผล ของวิบาก ผลแล้วก็เราก็ได้วิบากกรรมของเรา แบบ เต็มที่สมบูรณ์แบบที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้